วค่ะสำหรับท่านใดที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้นี่จะเป็นดวงของคุณนะคะ ก่อนอื่นตั้งจิตอธิษฐานให้ดีและชมคลิปนี้ให้จบนะ พี่หมอจะเปิดไพ่ให้3ใบนะ มาดูกันว่าพลังงานของไพ่วันนี้ไพ่อยากบอกอะไรกับคุณดวงของคุณเป็นอย่างไรบ้างนะ ก่อนอื่นจะรับชมคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเสร็จคอมเมนต์ให้ด้วยนะ มาดูกันค่ะพี่หมอจะเลือกไพ่แบบสดๆเห็นกันต่อหน้าแบบนี้เลยนะ มาดูกันว่าไพ่จะบอกอะไรกับคุณบ้างเอ่ยเต้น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 มาค่ะว้าวไพ่บอกใบแรกนะคะ5ถ้วยช่วงนี้คุณเหนื่อยๆนะเรื่องงานเรื่องเงินดูเหนื่อยๆดูเหน็ดเหนื่อยนะคะแต่ไพ่บอกว่าไม่เป็นไร5ถ้วยขึ้น5ถ้วยแบบนี้ถ้าคุณเหน็ดเหนื่อยกังวลใจอยู่เรื่องงานเรื่องเงินเรื่องความรักเดี๋ยวคุณจะผ่านไปได้จะเจอโอกาสดีๆเข้ามาสำหรับคุณอดทนอีกสักหน่อยให้กำลังใจตัวเองเยอะๆเดี๋ยวปัญหาทุกอย่างก็จะผ่านไปและคุณก็จะเจอโอกาสดีๆเข้ามาไพ่ราชินีขึ้นเห็นไหม ราชินีแปลว่า ความมั่งคั่งความร่ำรวยความสำเร็จทางด้านการเงินกำลังจะเข้ามาหาคุณแล้วคุณกำลังจะเจอโอกาสดีๆเข้ามาในเร็วๆนี้โดยเฉพาะเรื่องการเงินความสุขสบายมีกินมีอยู่มีใช้การเงินเข้ามาอย่างไม่ขาดมืออย่างแน่นอนนะมาดูใบสุดท้ายว้าวใบสุดท้ายไพ่5เหรียญก็บอกอยู่แล้วว่า ถ้าการเงินของคุณติดขัดมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องภาระหนี้สินหนักอกหนักใจแค่ไหนก็แล้วแต่นะคะคุณจะผ่านไปได้จะมีคนเข้ามาช่วยเหลือคุณเรื่องการเงินใครยื่นเรื่องเอกสารเรื่องการเงินอยู่จะสำเร็จจะได้รับข่าวดีใครกำลังแก้ไขปัญหาเรื่องการเงินหนี้สินจะแก้ไขได้ใครกำลังรอคอยเงินก้อนใหญ่คุณจะได้รับเงินก้อนใหญ่เข้ามาในเร็วๆนี้ปัญหาที่คุณกำลังหนักอกหนักใจอยู่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินเรื่องงานเรื่องความรักทุกอย่างจะถูกแก้ไขอย่างแน่นอนนะคะเพราะฉะนั้นสำหรับใครที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้พี่หมอน้ำหวานยินดีและดีใจมากๆที่ได้เจอทุกคนนะคะแปลว่าเรามีบุญสัมพันธ์กันเพราะฉะนั้นพิมพ์ว่ารับคำทำนายนี้และให้พลังงานของไพ่ชุดนี้เกิดขึ้นกับคุณจริงและให้มีแต่ความโชคดีเกิดขึ้นกับคุณค่ะสำหรับคลิปนี้พี่หมอต้องขอตัวไปก่อนนะคะทุกคนบ๊ายบายค่ะ